ครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำสมาชิกในกลุ่มของลูกศิษย์อาจารย์มงคลนิดนึงนะครับ คือวิธีเข้าไปใน วิธีที่จะเข้าไปในกลุ่มของแต่ละกลุ่มนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างคลิปแรกเนี่ยกลุ่มแรกสมมติว่าผมจะ ต้องการที่จะเข้าไปในกลุ่ม คือจะสมัครเข้าไปในกลุ่มขายตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่มขายตรงตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ลิงก์ที่เป็นลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือลิงก์มันจะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เพราะว่าลิงก์ก็จะรองรับสมาร์ทโฟน กดคลิกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ มีหน้าต่างเปิดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ กด ติ๊กตรงนี้นะ คลิกเปิดตรงนี้นะครับ หรือกดตรงนี้นะครับ นี้ก็จะไปขั้นตอนที่สองนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะ อันนี้คือขั้นตอนแรกคือกดที่ลิงก์ คลิกที่ลิงก์แล้วก็จะมีตรงนี้มาก็กดเป็นเป็นอันที่สองนะครับหนึ่งคลิกลิงก์สองเปิดนะครับอ่าไป step ถัดมานะครับ ทีนี้ step ถัดมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามว่าคุณจะใช้อะไร ให้ก็กดที่ ไลน์ นะครับ คลิกที่ ไลน์ นี้นะครับ คลิกที่ ไลน์ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ พอคลิกที่ ไลน์ ปุ๊บ กดเพียงครั้งเดียวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปที่หน้าถัดไปนะครับ ไปที่หน้าถัดไปไปดูนะครับ ครับพอหน้าถัดไปก็จะเจออย่างนี้นะครับ เจอหน้าอาจารย์มงคลอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กดตรงตำแหน่งเข้าร่วมนี่ตรงนี้นะครับ คลิกตัวนี้เข้าร่วมปุ๊บนะครับ เขาก็จะวิ่งไปที่หน้าถัดไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอหน้าถัดไปปุ๊บก็จะมีเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูกลุ่ม เชิญเข้ากลุ่มหรือดูกลุ่ม กดตรงนี้ครับ กดตรงดูกลุ่ม พอกดตรงดูกลุ่มปุ๊บ เขาก็จะวิ่งมาที่ หน้าสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้านี้นะครับ จะเห็นหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ให้มากดตรงนี้นะครับ ตรงที่หน้าอาจารย์มงคลโชว์อยู่ก็คือ ตรงนี้แชทนี่นะครับ กดตรงแชทตรงนี้นะครับ กดตรงแบบนี้นะครับ เห็นตรงตำแหน่งนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปที่หน้าสุดท้าย ก็คือเข้าไปในกลุ่มละนะครับ เราก็จะเห็น สังเกตตรงนี้นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่กลุ่มอาจารย์มงคลนะครับ ตอนนี้คือจำนวนสมาชิกณที่ตอนนี้ผมทำคลิปเนี่ยก็คือแปดคนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ลองดูซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ